ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส
ชีวิตผมในวัยเด็กก็ ผมออกจากบ้านตั้งแต่ป สี่ แล้วครับ พอดีไปไปอยู่โรงเรียนประจำครับ เริ่มจากตอนนั้นเลยคือว่าผมไปอยู่สถาบันปเนาะ ในกลางคืนแล้วก็กลางวันผมจะ กลับมาเรียน ที่โรงเรียนประจำครับตั้งแต่ประถม ก็ไม่ได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเองตั้งแต่นั้น จนถึงม หก เลยครับ ตั้งแต่ก็พอขึ้นมัธยมผมก็อยู่สถาบันปเนาะเหมือนกันครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ได้รู้ รสชาติของการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยครับ
ป่าในตอนมืด ฮัสซันในชุดทหารพราน ตรวจเช็คอาวุธปืนสั้นและปืนยาว สวมเสื้อเกราะกันกระสุน หยิบหมวกสีดำขึ้นมาสวม ขึ้นรถกระบะออกปฏิบัติหน้าที่ ขึ้นตัวหนังสือจากปอเนาะสู่รั้วของชาติ ทหารพรานชายแดนใต้
วันเดือนและปีที่เคลื่อนผ่านทำให้เส้นทางชีวิตของหลายคนเปลี่ยนแปลง เส้นทางที่ประกอบด้วยแรงบันดาลใจ ประสบการณ์ชีวิต มุมมองที่กว้างขึ้นตามวัย หรือแม้แต่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตขณะนั้น ฮัตซันสีมะ เด็กหนุ่มจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา อดีตนักเรียนในรั้วป่อเนาะ ที่เส้นทางชีวิตเดินมาสู่การทำหน้าที่รั้วของชาติ อาสาสมัครทหารพราน ผู้ทำหน้าที่เป็นด่านหน้าในการสร้างสันติสุขในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ทุกวันนี้เขาปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็ง อยู่ที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ กรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
อาชีพทหารเป็นความฝันของทุกๆคนครับทุกคนต้องมีความฝันอยู่แล้ว ก็ต่างกันไปอย่างผมนี่ มีความฝันอยากเป็นทหารตั้งแต่สมัยยังเด็ก ตั้งแต่สมัยยังเด็กก็คือครูให้วาดภาพ อาชีพในขวัญของตัวเองผมจะวาดตำรวจทหารมาตลอดเลยครับ แล้วก็นั่นทำให้เป็นอาชีพที่อยู่ในขวัญของผมตลอดมาต้นแบบแบบอย่างก็คือ พ่อผมเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนครับแล้วก็แกจะมีภาพเก็บไว้ แล้วผมก็จะไปเปิดภาพดูภาพดูเพราะว่าเป็นเด็กชอบดูภาพครับ เปิดภาพดูทุกวันทุกวันแล้วก็มันมันฝังอยู่ในมันฝังอยู่ในใจครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ฮัสซันออกลาดตระเวน
แม้จะเป็นเส้นทางชีวิตที่แตกต่าง แต่ฮัตซันกลับมองเห็นว่าเขาสามารถเชื่อมโยงและนำสิ่งที่ได้จากปอเนาะ มาใช้ประโยชน์ในอาชีพทหารพรานได้ ในฐานะมุสลิม แม้จะเป็นชาวจังหวัดสงขลา แต่วัฒนธรรมความเชื่อ ความเข้าใจต่อวิถีของสังคมไม่ได้แตกต่างกัน สิ่งนี้ทำให้เขาเข้าถึง เข้าใจ และไม่รู้สึกแปลกแยก กับพื้นที่ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ มีการ เข้าถึงกับชาวบ้านในรูปแบบที่เราเคยอยู่ปะเนาะมาแล้วครับเพราะว่าเราได้รู้การใช้ชีวิตแบบที่นี่กับระหว่างทหารพรานกับ การใช้ชีวิตของชาวบ้านเหมือนเราอยู่ปะเนาะเราเคยใช้ชีวิตเราเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วเราก็ได้รู้ถึงการใช้ชีวิตตรงนั้นครับเราก็มีความเข้าใจ มากขึ้น
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพธงชาติไทยสามผืน ฮัสซันปฏิบัติหน้าที่บริเวณด่านตรวจ สะพายอาวุธปืนยาว ภาพแคบ ฮัสซัน สีหน้าเคร่งขรึม
แม้สถิติความรุนแรงจะเริ่มลดลงจากการทำงานหนักของหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งรัฐบาล หน่วยงานความมั่นคง ฝ่ายปกครองและภาคประชาชน แต่สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังไม่อาจวางใจได้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ยังต้องอยู่ภายใต้ความระแวดระวังภัยทุกขณะ แต่ฮัสซันก็ไม่เคยหวาดหวั่นต่อการทำหน้าที่ของตัวเอง เขาบอกว่า นี่คือเส้นทางที่เลือกแล้ว และไม่เคยคิดที่จะหันหลังกลับ
การเลือกอาชีพของตัวเองนี่แหละครับ บางคนก็เลือกอาชีพที่ดี บางคนก็เลือกอาชีพในทางที่ไม่ดี จุดเปลี่ยนของชีวิตต้องอยู่ก็อยู่ที่อาชีพของทุกๆคนครับบางคนก็ไปเป็นขายของออนไลน์อายุน้อยร้อยล้าน อย่างเราก็เลือกอาชีพทหารพราน ก็เป็นจุดเปลี่ยนของตัวของเราเหมือนกันครับ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ฮัสซัน สวมเสื้อเกราะกันกระสุน
จุดเปลี่ยนชีวิตที่อาสาสมัครทหารพลานหนุ่มกล่าวถึง คือสิ่งใด และชีวิตของเขา ที่ก้าวเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ยังเป็นสิ่งที่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ฮัสซันในชุดทหารพราน ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ภาพบริเวณด่านตรวจ ป้ายหยุดตรวจ ฮัสซัน สวมเสื้อเกราะกันกระสุน สวมหมวกกันกระสุน รถวิ่งผ่านด่านตรวจ
เหมือนเช่นทุกวันที่อาสาสมัครทหารพลานในเวรประจำการที่ด่านจะต้องตรวจตรารถราและผู้สัญจรไปมา ทั้งเพื่อป้องกันระงับเหตุ กรณีมีบุคคลต้องสงสัย สอดส่องดูแลสิ่งผิดกฎหมาย และช่วยสร้างความอุ่นใจให้ผู้ที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวัน อันเป็นภารกิจส่วนหนึ่งของกองร้อยทหารพลาน สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ย่อมเกิดคำถามว่าในฐานะคนที่ทำหน้าที่อยู่ท่ามกลางแพทย์ภัยที่มองไม่เห็น ซึ่งต้องเสียสละความสุขส่วนตัว ห่างไกลจากครอบครัว บังเกิดความกลัวขึ้นในหัวใจหรือไม่
เมื่อก่อนถ้าพูดถึงเมื่อก่อนผมก็กลัวครับ ไม่เคยคิดด้วยครับว่าจะมาเป็นทหารพรานเมื่อก่อนไม่เคยคิดจะเป็นทหารพรานก็ นึกอยากจะเป็นทหาร ไม่ใช่อยู่สามจังหวัดนะครับ เมื่อก่อนผมเคยเป็นผู้ช่วยครูฝึกนสทที่สงขลา แล้วก็ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเป็นทหารพรานพอพูดกับแม่ แม่ว่าไม่อยากให้เป็นเลยเพราะว่ามันเสี่ยงมันอันตราย แล้วก็มีคนที่บ้านครับเป็นตำรวจทหาร ที่สามจังหวัดเหมือนกัน แต่เขากลับไปบ้านแล้วก็เหมือนกับขับรถ ไปเฉี่ยวชนแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้ครับ แล้วก็ผมพูดกับแม่ว่า เห็น เห็นผลที่เห็นผลหรือยังว่าไม่ใช่เกี่ยวกับทหารพรานไม่ใช่เกี่ยวกับทหารสามจังหวัดที่ว่าเสียชีวิตอย่างเดียว บางคนเขาเป็นทหารอยู่สามจังหวัดแต่เขาไม่ได้เสียชีวิตในตรงนั้น ผมพูดว่าอยู่ที่ไหนก็ตายเหมือนกันครับชาวบ้านเป็นกันเองครับส่วนมากเหมือน เหมือนอย่างเช่นพวกผมตั้งด่านอยู่แล้วก็มีชาวบ้าน ไปหาปลามา บางทีก็เขาก็แบ่งให้พวกผมอย่างเช่นพวกผมมีอะไรก็แบ่งให้พวกเขาครับเป็นการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันครับเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือที่ผ้าพันคอ กรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
เมื่อมองเห็นสัจธรรมของชีวิต ทำให้เขามุ่งมั่นต่อการอยู่ในชุดเครื่องแบบอาสาสมัครทหารพราน โดยไม่ปล่อยให้ชีวิตประจำวันผ่านไปด้วยความหวาดกลัว กดดัน แต่ยังมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจต่อภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และการเป็นทหารมุสลิม ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อดีของการได้ประจำการ อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยความเข้าใจในวิถีวัฒนธรรมและความเชื่อเดียวกัน
ป้ายกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ภาพแคบ กระเทียมที่ถูกเทลงในกระทะ ผัดกระเทียมกับน้ำมัน ชายคนหนึ่งทำอาหารอยู่ในครัว ภาพแคบไก่กระเทียมที่ถูกผัดอยู่ในกระทะ แมวนอนอยู่ที่พื้น
ทุกช่วงเวลาในกองร้อยคือความรู้สึกรัก ผูกพัน สมัครสมานสามัคคี ที่ผู้บังคับบัญชาและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ดูแลกันอย่างทั่วถึง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ก็การใช้ชีวิตประจำวันมี ทหารก็มีระเบียบรปจประจำวันอยู่แล้วครับ อย่างเช่นตื่นนอนมาก็ทำความสะอาด แล้วก็ เข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วก็ กินข้าว แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามที่รับมอบหมายครับ ผู้บังคับบัญชาใช่ไหมครับ ดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยครับ จะปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัว ปัญหาต่างๆ สามารถพูดคุยกันกับผู้บังคับบัญชาได้หมดเลยครับ อย่างเช่นให้เขียนปัญหาในชีวิตของตัวเองหรือปัญหา ใน ในกองร้อย อย่างเช่นเหมือนกับเราไม่ไม่กล้าพูดต่อหน้าใช่ไหมครับ ก็เขียนลงไปในกระดาษแล้วก็เขาจะเอาไปอ่านแล้ว ผู้บังคับบัญชาจะมาแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพด้านหน้าอาคาร ด้านในมีอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกาย ฮัสซันยกดัมเบล ฮัสซันช่วยดูแลเพื่อนที่กำลังยกบาร์เหล็ก
ในส่วนของการดูแลกำลังพลภายในหน่วยนะครับ ผมยึดหลักในการในนโยบายของผู้บังคับบัญชาในการ ทำยังไงก็ได้ให้งานบรรลุผลการสำเร็จ กำลังพลกินดีอยู่ดี พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจตามได้รับมอบหมายครับตามนโยบายของผู้บัญชาครับ เราต้องเรียนรู้และเข้าใจถึงกำลังพลในการปฏิบัติภารกิจหรือการมีปัญหาภายในหน่วยให้มากที่สุด ในการสื่อ ถึงกำลังพลภายในหน่วยเนี่ย การปฏิบัติเนี่ย แต่ละคนอ่ะย่อมมีขีดจำกัดของตัวเองอาจจะไม่กล้าพูดบ้าง กลัวผู้บังคับบัญชาตำหนิบ้าง การให้เด็กเขียนกระดาษเพื่อระบายความรู้สึกหรือความอยากรู้อยากเห็นสิทธิตกหล่นตรงไหนบ้างเพื่อให้เด็ก สามารถสื่อให้แก่ผู้บัญชามากที่สุด โดยไม่ไม่ไม่คำนึงถึงว่า ผู้บังคับบัญชาเนี่ย จะรู้สึกอย่างไร ระบายความรู้สึกออกมาเพื่อ ความต้องการว่าสิทธิเขาตกหล่นตรงไหน การเป็นอยู่เป็นยังไงเพื่อนำข้อตรงนี้ครับมาปรับปรุงการเป็นอยู่ให้ดีขึ้น
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ กลุ่มทหารพรานเดินเรียงแถวออกลาดตระเวน เดินผ่านที่พักอาศัยของชาวบ้าน เดินไปตามสวนยาง ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่น
จากบ้านเกิดเมืองนอนสู่การปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางผืนแผ่นดินที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและสายน้ำ แบกรับความเสี่ยงด้วยจิตวิญญาณที่มุ่งมั่นต้องการเห็นผืนแผ่นดินชายแดนภาคใต้บังเกิดสันติสุข ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ ฮัสซันศรีหมะ เด็กหนุ่มขณะนั้นได้รับคัดเลือกให้ร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบสาม โครงการที่ก่อตั้งตามดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปทำกิจกรรมทัศนศึกษาและฝึกอบรมที่กรุงเทพมหานคร นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งสร้างความมุ่งมั่นให้เด็กหนุ่มที่ชื่อฮัสซันกลายเป็นอาสาสมัครทหารพรานในวันนี้ และเขานำประสบการณ์จากครั้งนั้นมาใช้ประโยชน์ในปัจจุบันได้อย่างมีความหมาย
การใช้ประโยชน์จากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ก็รู้จัก การเข้าถึงเพื่อนฝูง เช่นเมื่อก่อนผมจะอยู่ที่บ้านผมจะรู้จักผมสนิทกับใครก็จะพูดกับคนนั้นถ้าคนไม่สนิทก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับแล้วก็ การที่เราได้ไปโครงการนั้นทำให้เราได้เรียนรู้เพื่อนฝูงต่างวัฒนธรรมต่างศาสนาต่างพื้นที่แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเข้าถึงคนศาสนานั้นการเข้าถึงคนพื้นที่นั้นเราจะเข้าถึงด้วยการพูดคุยยังไงด้วยการใช้ชีวิตยังไง
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ฮัสซันออกปฏิบัติหน้าที่
ตัวตนของอาสาสมัครทหารพรานฮัสซันคือผลสะท้อนจากนโยบายของหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเปิดกว้างต่อกำลังพลที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเพื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ นับถือศาสนาอิสลาม เป็นสายสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานความมั่นคงกับประชาชน ด้วยความเข้าใจต่อวิถีวัฒนธรรมความเชื่ออย่างไร้ช่องว่างทางความรู้สึก ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ภาพแคบฮัสซันสีหน้าเคร่งขรึม ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ภาพธงชาติไทยสามผืนติดอยู่ที่บนหลังคา ป้ายสถานที่ละหมาดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบเอ็ด ชายสองคนกำลังล้างหน้าล้างตัว ชายสี่คนกำลังทำละหมาดอยู่ในห้อง
ผมคิดว่าการที่เป็นมุสลิม มันไม่มีข้อจำกัดเรื่องศาสนาเลยครับ เพราะความเท่าเทียมกัน ศาสนาทุกศาสนามีความเท่าเทียมกันทุกศาสนาครับผู้บังคับบัญชาไม่เคยแบ่งแยกตรงนี้เลยครับ จะให้ความความความเท่าเทียมกันทุกศาสนาครับจะไม่จะไม่ได้ปิดกั้นครับอย่างเช่นรายโยก็ผู้บังคับบัญชาก็ให้กลับกลับบ้านไปเจอครอบครัวไปเจอญาติไปเจอเพื่อนฝูงอะไรนี้ครับเพื่อนก็ ดูแลเอาใจใส่กันแล้วก็ มีอะไรก็พูดคุยกัน แบบว่า เป็นเป็นเพื่อน เรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันได้เลยครับ ใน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 อาชีพนี้ครับ เพราะเราอยู่แบบความรักความเอาใจใส่กันแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ประมวลภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา หลักปรัชญาจากศาสตร์พระราชา คือสิ่งที่หน่วยงานความมั่นคง น้อมนำไปใช้ เป็นแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และฮัสซันศรีมะ อาสาสมัครทหารพราน คือดอกผลที่กำลังงอกงามอย่างค่อยเป็นค่อยไป ภายใต้เป้าหมาย คืนสันติสุขกลับสู่แผ่นดินชายแดนภาคใต้
ส่งส่งส่งผลดีมากเลยครับ ก็ถือว่าเขาเนี่ยเกิดจากถิ่นถิ่นถิ่นอาศัยอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้ว การกำเนิดที่นี่อยู่แล้ววัฒนธรรมความสัมพันธ์ เชื้อชาติศาสนาเนี่ยสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับคนในพื้นที่ได้ดีอยู่แล้วซึ่งเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ทหาร กับ ประชาชนมุสลิมในพื้นที่ครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ประมวลภาพเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
จากก้าวเล็กๆแห่งโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ สู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่ของคนคนหนึ่ง ซึ่งมีปณิธานอย่างเข้มแข็ง ที่จะเป็นทหารหาญเพื่อประเทศชาติ ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่ชายหนุ่มคนหนึ่งมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า คือการเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ในคืนวันแห่งความเหงาและการต่อสู้ เพื่อนคู่ใจและผู้บังคับบัญชาที่เข้าใจ คือแก่นแท้ของความเป็นทหาร
สนิทกันมากเลยครับ กินอยู่กันทุกวันครับกินข้าวด้วยกัน มีอะไรก็ปรึกษากันครับ ทำงานก็ทำงานด้วยกันครับเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับ กับเพื่อนทุกๆคนครับตั้งใจแบบทำงาน ที่ได้รับมอบหมายครับผม การแลกเปลี่ยนมุมมองครับเอ่อ ก็ได้ได้ถามว่า คิดยังไงครับที่จะมาเป็นทหารที่นี่ แกก็บอกว่าแกก็มีความตั้งใจชอบครับ ที่จะมาปฏิบัติ หน้าที่ตรงนี้ ครับแล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างสูงครับ อยู่ร่วมกันได้ครับถ้าเรามีความเข้าใจกันและกันและก็ มีอะไรก็ปรึกษากันครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี และจะทำยังไงดีให้เกิดผลดีในทุกทุกทางครับ
ฮัสซันก็เป็นคนที่น่ารักครับ รับภารกิจหรือว่าปฏิบัติภารกิจที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายได้เป็นอย่างดีครับ มีนิสัยที่เฮฮารักเพื่อนฝูงรักพวกพ้องครับไม่มีนะครับในในด้านแตกต่างความเชื่ออะไรพวกนี้ คือเราทำงานด้วยกันก็ ใช้ความเข้าใจครับพยายามศึกษา ในเรื่องต่างๆครับในการปฏิบัติงานก็ มันจะมีช่วงเวลาให้พักผ่อนให้ผ่อนคลายหรือว่าให้ทำกิจกรรมให้ออกกีฬาออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรพวกนี้ครับ ก็ ไม่ไม่เครียดนะครับ
น้องฮัสซันเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ในกองร้อยก็ มี การให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่เป็นเป็นเป็นด้วยความเรียบร้อยครับแล้วก็ ในส่วนของการปฏิบัติงานเนี่ย มีการ ให้ความร่วมมือกับหัวหน้าชุด รองผบร้อยผบร้อยเนี่ยเป็นอย่างดี ทั้งในด้านของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้ผู้บังคับบัญชาต่างๆครับ
ภาพแคบใบไม้สีเขียว กลุ่มทหารพรานเดินเรียงแถวออกลาดตระเวน ทุกคนปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่น
การเลือกอาชีพทหารคืออาชีพหนึ่งที่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เพราะว่าอาชีพทหารไม่ได้ไม่ได้มีแค่คำว่าอาชีพ แต่เรามีการกระทำอย่างเช่น เหมือนน้ำท่วม เราก็ออกไปช่วยชาวบ้าน อย่างชาวบ้านมีปัญหาอะไรก็จะประสานมา การการเป็นทหาร สามารถสืบสานปรัชญาของ ท่านพลเอกเปรมได้อย่างสูงเลยครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
นอกจากความมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อาสาสมัครทหารพรานฮัตซันศรีมะ ตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาจะก้าวต่อไปให้สุดกำลังในฐานะทหารอาชีพ วางเป้าหมายที่จะสอบนายสิบในเร็วๆนี้ และทำทุกวิถีทางตามคำแนะนำของผู้บังคับบัญชา เพื่อนำความภาคภูมิใจนั้น มอบให้แก่ครอบครัว
เป้าหมายชีวิตก็ จะ เดินหน้าต่อในด้านนี้ต่อไปครับ เพื่อจะให้อาชีพการงาน ได้ไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับเติบโตในด้านนี้ครับพ่อแม่ภาคภูมิใจครับก็ ภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับกับการที่เป็นอาชีพนี้อย่างน้อยถึงเราจะมาอยู่อย่างนี้ ทางบ้านก็ภาคภูมิใจเช่นเหมือนกับ เราไม่ต้องไปมั่วสุมกับสิ่งที่ไม่ดีเหมือนมาอยู่ที่นี่ก็มีกลับไปบ้านก็มีระเบียบวินัยเหมือนเมื่อก่อนก็ตื่นตีแปดมาอยู่ที่นี่ตื่นตีหกกลับไปบ้านก็ตื่นตีหกเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันเป็น ชีวิตประจำวันของเราไปแล้วครับ อยู่ที่นี่มากกว่าที่บ้านด้วยซ้ำครับ ที่นี่ก็คือบ้านบ้านหลังหนึ่งขอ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 งทหารเลยครับถามว่ารักแค่ไหนก็ เป็น เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมเลยครับ
ภาพธงชาติไทยโบกสะบัด ฮัสซันกำลังออกกำลังกาย ฮัสซันกำลังทำละหมาด ฮัสซันในชุดทหารพรานตรวจเช็คอาวุธปืนสั้น ประมวลภาพฮัสซันขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่
ก็เชิญชวนน้องๆที่ อยากจะมาเป็นทหารพรานครับเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งที่มีคุณค่ามากเลยครับผมได้เข้ามาสัมผัสแล้ว ทีแรกก็คิดว่ามันไม่มีอะไรอย่างที่คิดก็คำว่าอาสาสมัครครับเพราะว่าเป็นอสก็มีอาสาสมัคร ได้เหมือนกันครับแต่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ลึกซึ้งมากเลยครับ อยากให้น้องๆเข้ามาสัมผัสแล้วจะได้รู้ว่าอาชีพนี้มันมีค่าต่อสังคมมากแค่ไหน
ฮัสซันในชุดทหารพราน ประมวลภาพฮัสซันขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆอยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ภาพเด็กมุสลิมชายสองคนยิ้มแย้ม ภาพพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ผลิตโดย ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ทันโลก ทันเศรษฐกิจ ทันทุกความจริง